อยู่ๆก็ได้มา Doha อยู่ก็มีสแตมป์
หนูรู้แล้วอะไรวัดภูเขาทอง มันก็จะเป็นเมืองเมืองเนาะ
สวย
Doha ดูสร้างลำบากแต่สวยดี
มันเป็นเหมือนเวิร์งแบบเวิร์งเครื่องเงินอุ้ยถึงแล้วสวยมากเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน Doha ทักค่ะ
thirty-six hour in Doha นะจ๊ะ
จะมารีวิวพนักงานกันนะทุกคนพนักงานที่นี่น่ารักมาก
ใช่
พนักงานน่ารักตั้งแต่พนักงานข้างในพนักงาน transit เนาะ
ใช่ น่ารักทุกคนเลย
ที่ gate
มีมารยาทสุด
ใช่แล้วก็กระเป๋าเราทำกระเป๋าเราแตกใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยเหลือเราทุกอย่างเขากำลังคุยให้อยู่ กระเป๋าเราไม่มาเขาก็ตามกระเป๋าให้ ต้องกราบพี่อะไรนะพี่เควินสุดหล่อสุดใจของเราเออเท่มาก
ๆพี่เควิน แอบอ่านชื่อป้ายมาพี่เควินเท่มาก กับน้องผู้หญิงอีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้
ชื่อน้อง ชื่อน้องนีน่าละกันเราตั้งให้ชื่อน้องนีน่าน้องนีน่าขอบคุณนะพี่เฟียวขอบคุณนะ
ตอนนี้เราก็เลยยังยมอยู่ที่ airport ออกไปไหนไม่ได้ เพราะว่าต้องรอเคลมกระเป๋า
ต้องรอกระเป๋าใช่
thirty-six hour in Doha นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เรามาดูกันว่า
จะเป็นยังไงต่อ
จะปัวจะปังจะบุ้มจะยมจะอื่นจะแค่ไหนนะจ๊ะเจอกัน
ไป ในที่สุดเราก็มาถึงที่โรงแรมแล้ว แต่
เช็คอินบ่ายสาม
อินบ่ายสามจ้า
บ่ายโมงครึ่ง
ไม่ไม่มี มันมี
อ่ะ คนเราได้ห้องแล้ว กว่าจะให้เช็คอินก็คือบ่ายสามเป๊ะมาก แล้วพนักงานก็คือยุ่งหัวหมุนเลย นี่ห้อง ไอ บิส ก็เป็นโรงแรมธรรมดาเนาะ ดู เตียง มีทีวี มีตู้เสื้อผ้า นี่ก็มีกระจกเต็มตัวให้หนึ่งอัน วางกระเป๋าได้หนึ่ง สอง ก็ ก็มีสเปซตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ก็มาตรฐานทั่วไปของโรงแรมแหละ ปกติไปเที่ยวไม่เคยนอนห้องแบบนี้เลย อันนี้ด้วยความ จำเป็นเนาะ เพราะว่ากาตาร์เขา require คนไทย visa on arrival ต้องนอนอย่างน้อย สองคืนผ่านจองผ่าน Discovery Qatar เท่านั้น ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกัน อาหารมื้อแรกของเราคืออะไรคะ ไหนโชว์สิ อันนี้คือสิ่งที่เราจะพกมาประจำก็คือนี่จ้ะ โรซ่ากับอะไร
ของดีเลยนะ
อันนี้อร่อยมาก
recommend นะ
ทุกคนชอบใช่ recommend ไป เราจะไปกินข้าวห้องนู้นกับพี่ๆกัน อ้าวนอนแล้วเหรอ ไหนบอกว่าจะไปเที่ยวห้างไง ลุกขึ้นมา ฮึบฮึบเป็นงาน beauty blogger
อย่านะคุณโดน
อาหารวันนี้นะคะ
ทำไงอ่ะ
เธอมีหมูสวรรค์ด้วย อันนี้ อันนี้สลัดผักเหลือ แล้วก็น้ำพริกจ้า ตอนนี้นะเราเดินออกจากโรงแรมนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยว Doha City Mall แล้วก็จุดชมวิวอะไรสักอย่างที่อยู่ตรงริมทะเล แล้วก็ตลาดกลางคืน อันนี้เดินมาแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะมาประเทศนี้ก็ไม่ได้ซื้อซิมอินเทอร์เน็ตไว้เลย แต่ว่าโหลดดาวน์โหลด offline map ไว้ ว่าจะขึ้นรถไฟไปนะ เพราะว่าคนนั้นอยากขึ้นรถไฟ ข้างหลังอะไรไม่รู้
ตรงนี้
แต่สวยจังเลย
อะไรก็ไม่รู้แล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะทุกคน
เราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เรา search ไม่ได้ว่ามันคืออะไร
ใช่
Google Map ก็คือโหลดออฟไลน์มาแต่โหลดไม่ถึง
ก็จริง ๆแล้ว จริง ๆ แล้วมันคือที่จะขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้ เออเดี๋ยวมีคน
ใช่ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ขึ้นตรงนี้แต่สวย แสงกำลังสวยเลย อากาศดี
อากาศ
กี่องศา
อากาศดี ไม่มีเน็ต
ไม่ไม่มี ดูไม่ได้นะ
ยี่สิบแล้วทุกคน
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเรื่อยๆว่าเราเจออะไรบ้าง แบบมีคนเลยจ้ะเขาไม่เดินกันมั้งเขาขับรถอย่างเดียิวมั้งคนรวยนี่
ไม่เด น
มา train station นะ แต่ทุกอย่างปิดหมดเลย ไม่รู้เพราะว่าวันนี้วันเสาร์หรือเปล่า เหมือนเมืองร้างมาก
น่ากลัวมาก
ไม่มีคน แต่ก็ยังมีคนใช้ metro อยู่ เพราะเห็นคนเดินเข้าเดินออก อันนี้คือบัตรรถไฟตะกี้ลืมถ่ายตอนซื้อ ซื้อเป็น day pass
ลืมถ่าย ตอนเข้าด้วย
ซื้อเป็น day pass มาคนละหกหกกาตา
หก กาตารี
กาตาเรียว อันนี้ day pass นะคะเขาบอกเราซื้อตอนห้าโมงห้าสิบหกเนาะ
เขาบอกว่าหมดเวลาตอนตีสองห้าสิบแปดของวันที่ยี่สิบหกนะคะ ก็คือใช้เป็นได้แค่ day pass จะไม่ได้ทบเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็สี่คนเป็นยี่สิบสี่ก็ถูกกว่า Bolt นะ เพราะว่าถ้าเรียก
ถูกกว่า Uber เหรอ
เอ้ย เออ Uber
Uber Uber
ถูกกว่า Uber เพราะว่าถ้า Uber ไปกลับเนี่ยก็แพงกว่า
ใช่
ก็นั่งอันนี้เอาแล้วก็เดินเล่นเอา เราไปต่อ
ที่สถานี
อันนี้
เราไปตรงไหน เราไปเปลี่ยนอันนี้
อันนี้ก่อน ใช่ เพื่อที่จะไป City Mall เดี๋ยวขึ้นรถไฟยาวเลย เที่ยวกันคืนนี้ โอ้ยเรามีลูกสี่คนแล้ว นี่คือ the gang ของเรา โคตรเท่เราต้องขึ้น standard อันนี้นะ
ถ้าไปขึ้นไป
มันจะแบ่งเป็นชั้นห้ามขึ้น Family หรือ Gold นะ
لا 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 بس نصيحة أنا
อ๋อ แล้วคือเราไปเปลี่ยนอันนี้ใช่ปะสีแดง
ใช่
อันนี้คิดว่าเขามาติดตอนบอลโลกไหม World Cup นี่ที่กาตาร์กาตาร์นะคะ เดินไปฝั่งนู้นเหมือนจะมีเป็นอะไรอะไรสีชมพูริมทะเลก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นรูปบอลโลกอีกแล้ว แล้วเราก็จะมาทะลุตรงนี้ ว้าว มีสตาร์บัคตรงนี้ด้วยแต่ว่าปิดแล้ว จะขึ้นทางไหนคะ ขึ้นทางนี้
นี่บันได
อันนี้คือทางลงคนพิการ
นี่ไงทางลาดเนี่ยที่เราตัดไปตัด
อ๋อ แต่อันนั้นคือบันไดของคน อ๋อ โห
อ๋อบันไดคนปกติ
กว่าจะลงมาถึงก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกันนะ ขึ้นมาก็จะเจออีกฟากหนึ่งของ กาตารี สวยนะ ก็มีอะไรสีชมพูก็ไม่รู้ หนาวไหมคะ นี่นี่ช่างโอ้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  ป่ะ keep walking ค่ะ
สวยอุ้ยถึงแล้วสวยมากเธอพูดเลย นี่นะคะก็คือซูกวากิฟ ดูกันว่าจะมีอะไรให้เราที่เราซื้อได้บ้าง กินข้าวกันที่นี่เหรอ
ใช่ อุ้ยแต่ดูแพง
เออเธอรู้ว่าเราจะกินอะไรได้บ้าง
มันดูแพงเหมือนกันนะ
ใช่
ดูเมนู
ใช่บรรยากาศดีนะ วันนี้อากาศเย็นๆนะทุกคน อากาศดี แล้วก็เหมาะกับการกินข้าวนอกบ้านกับครอบครัว โอ้ยว่าไป เธอดูสิ อุ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะอ่ะมีรถเออเออมีรถมาเด้อ เธอดูตึกเฮ้ยเธอดูร้านนี้สิน่ารักนะ เนี่ย feel แบบ feel โรม feel ไต feel ฟิเรนเซ่ เดินตลาดเล่นกันนะคะอ่ะเดินไปกับพวกเรา แบบไม่มี ไม่มีเงินบ้านเขาเลยเขาจะด่าไหม อุ้ยเธอมันมีมันมีหัวอะไรไม่รู้โผล่มาตรงนั้นเธอพวกเธอดูสิ
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งอะไรอ่ะ ถามจริง อ่ะเธอดูแล้วเป็นรูปอะไร ฉันคิดดีไม่ได้อีกแล้ว ขอโทษ อันนี้เป็นตรอก อุ้ยนี่ไงนี่มีขายแบบ gift shop ของที่ระลึก souvenir นะคะโอ้ยมีขายหลากหลายมากเลยดู สิ
Asian art
มันเป็นเหมือนเวิร์งแบบเวิร์งเครื่องเงินแบบอย่างงี้ไหมอุ้ยพินอคคิโอน่ารัก
feel แบบจตุจักรอะ
เออจริงจริงจริงมันเป็นของ handmade อะอะ แต่มีดาบมีมีด อยู่ก็มาเจออะไรก็ไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ
หนูรู้แล้วอะไรวัดภูเขาทอง เหมือนนะ
เหมือนอยู่นะ
เมิด
พี่อาร์ต
เหมือนวัดภูเขาทองไหม
ดูในกล้องอ่ะ
เออ
<laughs> มันทองมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ ชอบที่เขามีเวิร์กแบบนี้แบบให้คนมาเดินเล่นอ่ะ
ใช่
อากาศเย็นๆ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าซุกวากีฟที่เราเดินเป็นเวิร์กไปตะกี้ ก็จะมีร้านอาหารทำมาจากหินนะ สวย สวยมากเลย น่าเนีย
เออว่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเพราะว่าง่วงมาก แล้วก็ไม่มีเงินกาตารี่เลย ก็เลยไม่ไม่อยากเดิน เดี๋ยวเสียเงิน เพราะว่าตอนนี้มีแต่ ยู เอส เนาะ แต่ว่าทุกคนมาได้นะ มันน่ารัก
ใช่ตลาดนี้น่ารักถ้ามีเงินนะก็มาเดิน
ใช่
ไม่มีเงินก็มาเดินได้
มาเดินเฉยๆ
มาเดินเฉย
ตอนนี้เรากลับเมโทรก่อนว่าจะไปหาอะไรกินที่ซูเปอร์ ถ้ามีแรงก็จะถ่ายเก็บมาให้ดูนะคะ ตะกี้บอกว่าจะแวะกิน เค เอฟ ซี ใช่ไหมตะกี้เข้าไปไก่สองชิ้นกับโค้ก <laughs> ก็สองร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยอยู่ในมินิมาร์ทนะ แถวบ้าน ชื่อ
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์ แล้วตรงนี้อยู่ที่โซนนม คือเลิศมากนม เขาเรียกว่านมอะไรอะนมจากพืชอะ มีให้เลือกเยอะมาก คูณสิบเข้าไปนะ อันนี้ก็คือร้อยร้อยยี่สิบกว่าบาท คือน่ากินมาก ใครที่ไม่กินนมวัว คือดีมากมีวานิลาอัลมอนด์ด้วยตรงนี้ ดีมากแล้วก็ไหนจะข้าวโอ๊ตแล้วก็มูสลี่ ด้วยความที่เป็นเมืองแขกเนาะเขากิน มีมังสวิรัติเยอะ อาหารสำหรับมังสวิรัติคือเยอะมาก เพราะว่าเรา ก็กึ่งๆมังสวิรัติแล้ว คือน่ากินมาก ราคาก็ไม่แพงอะอย่างอันนี้โหดก็สามร้อยกว่าบาท เลิศ เลิศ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 ไปดูอย่างอื่นกัน มาดูราคาน้ำอัดลมไหม อย่างอันนี้เป๊ปซี่ก็กระป๋องละหกสิบ คูณสิบเข้าไป แต่ว่ามี เอ ดับเบิลยู root beer ด้วย อันนี้ก็หกสิบเหมือนกัน มีครีมโซดาน่ากินมาก อันนี้ก็เป็นห้าสิบเจ็ดบาท สรุปก็ได้มากิน เค เอฟ ซี นะ นี่คือเมนูจ้ะ ก็แพงกว่าไทยประมาณห้าสิบหกสิบบาทเซตนี้ร้อยร้อยห้าสิบ เซตนี้สี่ร้อย เอ้ยสามร้อยสี่เซตละสี่ร้อยบาท นี่คือเฟรนช์ฟราย
แห้งแห้งดีกว่า
เชี่ยเฟรนช์ฟรายอันนี้เดียวเองอ่ะ ก็ไก่แบบ ไก่สี่ชิ้นแบบ ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ กาตาร์ก็คือเท่าไหร่วะ
เอ้ยสี่สิบห้ากาตารี
สี่สิบห้ากาตารี่ สี่ร้อยห้าสิบไทยบาทนะจ๊ะ รสชาติไก่เป็นไงคะ
ยอดครับ
<laughs> สุดยอดในด้านไหน
ถ้าอยู่กรุงเทพต้องต้องหาหมอครับ
<laughs> อยู่กรุงเทพต้องหาหมอบอกว่า เพราะว่าเป็นเป็นโรคไตนะ เค็มมาก แต่ว่าอันนี้อร่อย โคสลออันนี้อร่อย
เออคือแบบว่า
เหมือนเขาเหมือนเขาเอามาให้ล้างปากอะ
ใช่อันนี้เจ้าของโรงงานปรุงทิพย์รู้จักไหมปรุงทิพย์ปรุงทิพย์คือกินอันอันเนี้ยหมดไม่เป็นไม่เป็นรับโปลิโอเนี่ยกินได้เลย
Morning Morning อันนี้แถวโรงแรมนะ ดู ก็จะตึกแบบว่า เหมือนแบบกำลังสร้างเยอะๆหน่อย
Under construction
ใช่
เธอวันนี้ดีมากเลยนะ
เพราะว่า
รู้สึกได้นอน
<laughs>
รู้สึกได้นอนจริงเธอ
ชีวิตไอดี ได้นอนเต็มอิ่มแล้ว ได้อาบนำ
เออ้
ได้สระผม
ได้สระผม
ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
ก็
เรากำลังจะไปเที่ยว one day in Qatar แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิม
one day
แต่ว่าดูไว้แล้วแหละว่าไปไหน เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูว่าซื้อรถซื้อบัตรรถไฟยังไง เพราะว่าเมื่อวานลืม
วานไม่ได้ถ่าย
ง่วง เดี๋ยวไปเจอกันนะจ๊ะ นี่ข้างในสถานีนะ ไม่ได้เลื่อน ลึกมาก พี่สุดเท่คนนี้เขากำลังจะลงไปแล้ว สุดเท่สองคนนี้กำลังจะตามลงไป ตรงนี้คือที่ซื้อบัตรแล้วกด ซื้อ แล้วก็เราเลือกเป็นแบบ day pass สี่คน คนละหกเหรียญหกกาตาร์ก็คือคูณสิบไปก็เป็นสองร้อยสี่สิบบาท อันนี้คือได้ทั้งวันเลยนะ ถูกกว่าบ้านเราอีก เพจ้า แล้วก็ใช้บัตรเครดิต
มาชีบอกให้ insert
อ๋อ insert เหรอ เรียบร้อย จะได้เป็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็มาถึงเอ่อ City Center Mall City Mall Center of Doha กาตารีนะคะ
ที่ City Center Mall
เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวยทุกคน
ขึ้นไปเห็นไหม
นี่ ตรงนี้สวย
มันก็จะเป็นเมืองเมืองเนาะโดฮา
ใช่ มันก็เป็นเมืองเมือง แล้วก็เมืองบ้างไม่เมืองบ้าง เมืองเป็นหย่อมหย่อมที่เราอยู่มาวันกว่าเนี่ย มันจะมีเจริญอยู่แบบกระจุกหนึ่งเนาะ
เออกระจุกเดียว
เออ แล้วก็ แล้วก็นอกนั้นก็เหมือนแบบกำลังก่อสร้างกำลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่ นี่ นี่ก็สวย
นี่ก็สวยจังเลย สวย
วันนี้สวยแล้วค่ะเพราะแต่งหน้ามา
<laughs> เราเข้ามาคิดว่าถูกนะ เข้ามาในห้างเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ตอนแรกนึกว่าจะใหญ่มากนะคะ แต่ว่า มันก็เล็กเหมือนกันนะ แล้วก็คนน้อย ไม่คนไม่เยอะเลย ตอนแรกนึกว่าในเมืองคนน้อย แล้วคนจะมากระจุกอยู่ในห้าง แต่ว่าก็ไม่มีคนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันอาจจะทำงาน ด้านนี้ก็จะเป็นคาฟู
ชั้นสามใช่ปะ
เป็นอะไร food center
Food nearest
เราจะขึ้นไปหาอะไรกินกัน เพราะว่าสองคนนี้เขาหิวแล้ว ถึงแล้วชั้นนี้เขียนว่าเป็น food center เป็นแบบนี้มีหลายร้านให้เลือก เขาเขาหิวกันนะ เพราะว่าตื่นสายไงกลับมากินที่นี่ไปหาอะไรกินกันนะ คิดว่าจะมาซื้อแรปพันล้อให้กระเป๋ามันไปถึงตรงนั้นได้ใช่ไหม แต่สิ่งที่เราได้ ได้มา อันนี้อมรกทรซนะ สีดำไซส์ยี่สิบแปดนิ้วจ้ะแปดสิบเซนสองหนึ่งเก้ากาตาริอลก็คือคูณสิบนะสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ไซส์นี้ที่คาฟู <laughs> หมุนให้ดูหมุนให้ดู เลิศมาก เราได้กระเป๋าไปต่อแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ National Museum ของกาตาร์นะคะ มาเจอ อันนี้เขาบอกว่าเป็น Qatar Total Energy Playground นะ ป้ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเหมือนแบบ ที่เด็กเล่นนะ เราไม่เราไม่แน่ใจว่าเราเข้าไปได้หรือเปล่า แต่ว่าไม่มีใคร ไม่มีที่ขายตั๋วตรงนี้ก็ไม่มีใครมาบอกอะไรเราเลย คือคนน้อยมาก เดี๋ยวเขาไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง อากาศดีมากนะ ฟ้าครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก แต่ว่ามีลมเย็นตลอดเวลา กระเป๋าที่ซื้อจากคาฟูก็ต้องก็ต้องลากมา เพราะว่าถ้ากลับบ้านก่อนมันจะเสียเวลานะคะ ว้าว เล่นได้เหรอ เด็กก็คือเรา โอ้ย โอ้ยหนักเหมือนกันนะ คล้ายๆแบบเหมือนเดินอยู่ใน space spaceship นี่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  ก็มีน้ำมีน้ำเต็มเลย อันนี้ด้านนอกนะคะ เจ๋งดีนะ เข้ามาฟรีด้วยอ่ะ จริงๆ ตรงนี้ถ้าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยตัวเล็กๆนี่เรามุดได้นะ เราลองไหม อันนี้เรามุดมา ดูสิเราน้ำหนักตัวผู้ใหญ่นี่จะไปได้หรือเปล่า ตาข่ายเขา ไม่ได้เอาไม้มาถ่าย มาอีกอุโมงค์แล้วจ้ะไปทางนี้ กับทางนี้ ไปต่อ เรามาโผล่ที่นี่นะ ที่เป็น Well Improve the Daily Performance of Essential Engine นะคะ Hi อันนี้ออกยังไงเนี่ย สไลด์ลงเหรอ ปีนเหรอ ลงสไลเดอร์มาทางนี้ มืดมากตะกี้กลัวเลย ก็มาโผล่กับของเล่นอีกอันหนึ่งข้างล่างนะ ข้างนอกเป็นแบบนี้นะ สนุกดีอ่ะ พาเด็กมาเล่นน่าจะชอบ นี่เรายังผู้ใหญ่ก็ชอบนะ ด้านหลังนี้น่าจะเป็น National Museum นะคะ ค่าเข้าที่พี่วิวอ่านมาคือร้อยร้อยกาตาร้อยกาตาก็คือหนึ่งพัน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เข้า
เข้า เราไม่ยอมเสียเงินไปกับอะไรที่มันมีสาระ
คือ ใช่ เราต้องเก็บเงินนะ เพราะเรายังไม่ถึง destination ของเรานะ เราก็มาดูข้างหน้ารอบๆเอา
รอบๆแล้วกันเนาะ
ซึ่งบรรยากาศดีสวยที่นี่คือมีต้นไม้มีหญ้า ไม่แห้งๆอ่ะ สวยมาก ออกแบบเก่งเนาะ มันดูลำบากอ่ะ มันดูสร้างลำบากแต่สวยดี ตรงนี้เหมือนให้เราเข้าไปได้นะคะ ข้างในมีอะไร โอ้ยสวย คิดว่าทางเข้าจริงๆน่าจะอยู่ข้างในนะคะ แต่อันนี้คือเดินเข้ามาได้เลย อ๋อ ก็จะมีเวิร์กนั้น เวิร์กนั้นก็เข้ามาได้ อ๋อ สวยดีค่ะ ถ้าเราเดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆนะคะ จะเจออันนี้ คิดว่าทางเข้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเข้าไปด้านในตึกสวยๆ ตรงนี้ได้คือสวยมาก รู้สึกว่าคนที่ก่อสร้างกับออกแบบนี้เก่งเหมือนกันนะ ตอนนี้อยู่ที่ airport แล้วนะคะ เราเขาเรียก เราเขาเรียกมาดูกันว่าเราจะได้ไปไปไหน
เราต้องได้ไป
อุ๊ย
ล่ามคนละหมาดพอดี
นอน ละหมาดพอดีเลยอะแค่นี้ก่อนนะ นี่ ได้ไปต่อแล้ว
จะโดน
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปที่ไหน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าไปที่ไหน ให้ถึงก่อน ต้องถึงก่อน
ชีวิตไอดี
ชีวิตไอดี
ชีวิตไอดีมามา Doha อยู่ๆก็ได้มา Doha อยู่ก็มีสแตมป์เมืองไทย
หยุดก่อนขอขอถ่ายรูปกับเต้าหู้หน่อยสิ